สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝึกดูพระจากตำราเก่าครับ รายการที่จะพาทุกท่านย้อนรอยเรื่องราวของวัตถุมงคล และโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าของแผ่นดินไทย ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปศึกษาและฝึกการสังเกตหนึ่งในพระเครื่องที่ทรงคุณค่าสูงสุด นั่นก็คือ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ โดยข้อมูลที่เราจะใช้เป็นคู่มือในวันนี้ มาจากตำราเก่าที่ทรงคุณค่าอีกเล่มหนึ่ง นั่นคือ นิตยสารพระเครื่องสปิริต ฉบับที่ 28 ซึ่งจัดพิมพ์ในปีพุทธศักราช 2549 ครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดขององค์พระ เรามาทำความรู้จักกับประวัติการสร้างอันเป็นตำนานของพระสมเด็จบางขุนพรหมกันสักเล็กน้อยครับ ผู้ดำริในการจัดสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหมนี้ ก็คือเสมียนตราด้วง ต้นตระกูล ธนโกเศศซึ่งเป็นข้าราชการในสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านได้สร้างพระเครื่องชุดนี้เพื่อบรรจุไว้ในเจดีย์ประธานของวัดใหม่อมตรสหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดบางขุนพรหมครับ และที่สำคัญที่สุดในการสร้างครั้งนั้น ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังด้วย ที่ได้มอบผงวิเศษของท่านประมาณ1 บาทพระ มาเป็นมวลสารหลักในการจัดสร้างทำให้พระสมเด็จกรุนี้เปี่ยมด้วยพุทธคุณไม่ต่างจากพระสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียว พระได้ถูกบรรจุไว้ในเจดีย์เป็นเวลานาน จนกระทั่งมีการลักลอบตกพระขึ้นมาบูชา และท้ายที่สุดทางวัดก็ได้มีมติให้ทำการเปิดกรุอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2500 ครับ ซึ่งเป็นที่มาของพระกรุเก่าและกรุใหม่ที่เราเรียกกันในปัจจุบันครับ เอาล่ะครับ เกริ่นประวัติกันพอสังเขปแล้ว ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องสำคัญของวันนี้กันดีกว่าครับ นั่นคือการฝึกสังเกต พิมพ์ทรงเจดีย์ตามตำราของนิตยสารสปิริตกันครับ เอกลักษณ์สำคัญที่สุดของพิมพ์ทรงเจดีย์ที่ทำให้เราจำแนกพิมพ์ได้ง่ายในเบื้องต้นก็ตามชื่อเลยครับ คือทรงเจดีย์ในตำรากล่าวไว้ว่า เมื่อเราลองลากเส้นสมมุติจากปลายเกตมายังปลายฐานด้านล่าง โดยให้เส้นสมมุตินั้นแตะสัมผัสกับปลายเข่าขององค์พระ องค์พระจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมทรงสูง หรือทรงจั่วเหมือนกับเจดีย์นี่คือหัวใจข้อแรกที่ต้องจดจำครับ องค์พระจะดูสูงฉลูดสง่างาม เมื่อเราจำแนกได้แล้วว่าเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์แน่ๆ ต่อไปเราจะมาลงรายละเอียดในจุดต่างๆ ขององค์พระด้านหน้ากันครับ มองไปที่พระพักตร์หรือใบหน้าจะมีลักษณะเป็นทรงหยดน้ำหรือผลมะตูม ส่วนปลายพระเกศจะแหลมคม แต่ช่วงกลางของเกศจะป่องออกมาเล็กน้อยครับ ไม่ได้เรียวตรงเป็นเส้นเดียวกัน องค์พระจะดูฉลูดสง่างาม พระพาหาหรือแขนจะค่อนข้างแคบ พระกรช่วงข้อศอกจะสอบชิดลำตัวทำให้องค์พระดูโปร่ง จะเห็นเส้นจีวรเป็นทิวทอดจากอกขึ้นไปจรดหู และมีเส้นสังฆาติเป็นทิวรางๆสองเส้น ตรงฐานและอาสนะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญครับ ฐานชั้นบนสุดที่ติดกับองค์พระจะมีลักษณะพิเศษคือ คล้ายเบาะนวมหรือฟูก ปลายฐานทั้งสองข้างจะมนและงอนขึ้นเล็กน้อย และมีความหนากว่าฐานชั้นกลางอย่างเห็นได้ชัด แนวฐานทั้งสามชั้นจะสอบเข้ามาตามแนวสามเหลี่ยม คล้ายกับฐานของเจดีย์ไม่ได้ตั้งตรงขนานกัน การซ้อนของพระบาทโดยเฉพาะตำแหน่งปลายพระบาทซ้าย ถือเป็นอีกจุดที่เซียนพระใช้พิจารณาและควรศึกษาเป็นอย่างยิ่งครับ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้สำหรับพระกรุบางขุนพรหมคือ คราบกรุครับ ในตำราเน้นย้ำว่า คราบกรุสีดิน กรุสีน้ำตาล กรุณาจำให้แม่น เพราะเป็นธรรมชาติที่สำคัญมากครับ พระกรุเก่าคราบกรุอาจจะบางกว่า หรือมีน้อยกว่า แต่เนื้อหาจะจัดจ้านดูหนึกนุ่ม ส่วนพระกรุใหม่ คราบกรุจะจับแน่นกว่าครับ พลิกมาดูด้านหลังกันบ้างครับ พิมพ์ทรงเจดีย์ส่วนใหญ่มักจะพบเป็นแบบหลังเรียบครับ คราบกรุด้านหลังมักปรากฏเป็นคราบฝ้าบางๆ ไม่หนาเตอะเหมือนด้านหน้าครับ ส่วนตราประทับหลังนั้นตำรากล่าวว่าให้พิจารณาความแห้งเก่าของหมึก แต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านมานาน ตราเหล่านี้มักจะเลือนลางไปมากแล้วครับ ส่วนขอบข้างขององค์พระจะมีลักษณะเป็นขอบปีกกว้าง มีความคม และมักจะไม่ค่อยเกิดรอยปลิ้นหรือเนื้อเกินของพระ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของการตัดขอบพระในสกุลบางขุนพรหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการฝึกดูพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์จากตำรานิตยสารสปิริตฉบับที่ 28 ฉบับนี้ ขอสรุปจุดสังเกตสำคัญอีกครั้งนะครับ 1. มองภาพรวมให้เป็นสามเหลี่ยมทรงเจดีย์ 2. พระพักตร์เป็นทรงผลมะตูม เกศกลางป่อง 3. ฐานชั้นบนสุดมีลักษณะคล้ายเบาะนวมหรือฟูก ปลายฐานทั้งสองข้างจะมนและงอนขึ้นเล็กน้อย และมีความหนากว่าฐานชั้นกลางอย่างเห็นได้ชัด 4. จดจำธรรมชาติของคราบกรุสีน้ำตาลให้แม่นยำ 5. ด้านหลังมักจะเรียบและขอบข้างมีความคมครับ แน่นอนว่าข้อมูลในวันนี้เป็นเพียงภาพกว้างๆสำหรับการเริ่มต้นศึกษาเท่านั้นนะครับ ในพิมพ์ทรงเจดีย์เองก็ยังมีการแยกย่อยลงไปอีกหลายบล็อกทีเดียว ซึ่งท่านผู้ชมต้องหมั่นศึกษาส่องดูของจริงบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญครับ และตามธรรมเนียมของรายการเรา หลังจากที่เราได้เรียนรู้จากตัวอักษรกันแล้ว ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมภาพพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์องค์สวยๆ จากนิตยสารสปิริตเล่มที่ 28 ฉบับจริงกันได้เลยครับ